แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
วันนี้พวกเรานะคะพาทุกคนมาซ่าที่เขาใหญ่ค่ะ
อื้อหือ
เพราะว่าตอนนี้เป็นปีใหม่ไงเราก็ต้องมีเทปพิเศษ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงแรมภูวนารีรีสอร์ทค่ะ ซึ่งเมื่อคืนเราก็นอนที่นี่แหละ บอกเลยว่าโหตื่นเช้ามาคืออากาศดี
อืม
เมื่อคืนก็นอนหลับสบาย เตียงนุ่มๆเลย
โอ้โหแล้วก็ยังมีอาหารเช้าแล้วก็สระว่ายน้ำให้เล่นด้วยครับผม
แต่จริงๆที่เนี่ยไม่ใช่แค่ที่พักนะเพราะว่ายังมีพิพิธภัณฑ์แล้วมีคาเฟ่มีขนมหวานมีติ่มซำมีกาแฟครบเลยอ่ะ
ผม
พูดแบบนี้อยากไปทุกอย่างอยากกินทุกอย่างเลยงั้นเราไปเริ่มต้นที่พิพิธภัณฑ์ก่อนดีกว่า
โอ้โห ไป
ไปเลย
ไปเลย
ไปครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เรือนประเสนชิตค่ะ ซึ่งมาพิพิธภัณฑ์ของเราแล้วห้ามพลาดก็คือเรือนหลังนี้ค่ะ เป็นเรือนเอกของที่นี่เลย เดี๋ยวนิ้งจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมห้องต่างๆภายในบ้านกันนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ปลูกในช่วงสมัยปลายรัชกาลที่ 5 ถึงต้นรัชกาลที่
อ
6 ค่ะ
ื
อย่างห้องนี้ค่ะเป็นห้องรอพบรอคอยเจ้าของเรือนหรือว่าปัจจุบันเราก็เรียกว่าห้องรับแขกค่ะ
ม ค่ะ
ครับผม
ประดับไปด้วยไม้ปลูกมะค่าจากเวียดนามนะคะ ซึ่งอายุมากกว่า 100 ปีค่ะ
อา
ยังไงก็ให้ทุกท่านลองสัมผัสเนื้อไม้ปลูกมะค่าของเราดูนะคะ
ครับผม
อยากถ่ายรูปมากเลยโอ้โห
ขออนุญาตขอจับหน่อย
และห้องต่อมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องทำงานหลักนั่นเองค่ะ ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ที่ผ่านการใช้งานมาหมดแล้วค่ะเป็นเอกสารสิ่งสื่อพิมพ์เก่าๆทั้งนั้นเลยในตู้เนี่ยอายุ
ครับ ครับ
150 ปีขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะ ด้านหน้าของทุกท่านค่ะ เป็นหนังสือพิมพ์ Le Petit Journal เอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์เลย อันนี้เป็น original เลยนะคะ เป็นภาพเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ว่าไปตีพิมพ์ที่ฝรั่งเศสนั่นเองค่ะอายุภาพก็
ครับผม
100 กว่าปีแล้วค่ะ เพราะว่าทางพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยพยายามเก็บรายละเอียดต่างๆ เพื่อที่อยากจะให้ นอกจากเป็นบ้านเก่าอายุ100กว่าปีแล้ว ของต่างๆที่อยู่ในโซนพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยต้องเป็นของที่อยู่ในยุคสมัยนั้นจริงๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเอกสารสิ่งสื่อพิมพ์รูปภาพการันตีได้เลยว่าเป็นของโบราณจริงๆเลยค่ะ
แหมแล้วที่นี่นะนอกจากจะมีขนมและเครื่องดื่มแล้วนะเขายังมีติ่มซำด้วยนะ
โอ้ยของชอบ
ค่ะ ติ่มซำมาแล้วนะค
โอ
โอ
ะ
โอ้โ
้ย
้ย
ห
อันนี้ชื่อว่าอะไรคะเนี่ย
เซตนี้ชื่อว่าเซตท่านอ๋องนะคะ
อ๋อแล้วมีอะไรบ้างคะในนี้
ครับ
ภายในเซตนี้ของเราค่ะจะมีขนมจีบกุ้งซึ่งคำโตๆเลยเนื้อกุ้งทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มีอ่างทอกล้วย
ใหญ่มาก
อ
โอ
แล้วก็
้
ื
มี
ม
ซาลาเปาไส้ไก่ซาลาเปาไส้ครีมสำหรับเด็กๆที่มาทานในร้านของเราก็จะมี
ครับ
เมนูหวานๆให้เด็กๆด้วย
อ่าค่ะ
มีปอเปี๊ยะผัก
อ่า
ฮะเก๋ากุ้งฮะเก๋าเห็ดทรัฟเฟิลซึ่งเป็นแห่งเดียวในเขาใหญ่เลย
โอ้โ
โอ้โห
ค่ะ
ห
กุ้งแน่นๆอร่อยมากเลยอ่ะทั้งกุ้งทั้งไข่กุ้ง
อือหือ
ของผมคือได้กลิ่นทรัฟเฟิลชัดเจนมากเลย
อืม
แล้วก็หอมตัวกุ้งตัวแป้งเนี่ยมันจะมีเนื้อทรัฟเฟิลอืม
อืมกุ้งเต็มคำมาก ตัวแป้งก็จะบางๆอร่อยแล้วน้ำจิ้มอ่ะอร่อยมากด้วย
วิ พี่ติดมาสองเลยอ่ะคุณ
เอาไปเถอะไม่เป็นไร
และตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งเมนูกันมาหลายเมนูเลยอาหารโบราณของเรา
โอ้โหน่ากินมากจริงๆ วันนี้แพมสั่งเป็นเมนูนี้เลยค่ะ เป็นผัดไทยดอกดาราโอ้โห
อ่า
ส่วนของพี่ต้องอันนี้เลยแกงระแวงเนื้อแล้วก็มีโรตีด้วย
อือหือ
ของผมมาสาย healthy นะครับแกงระแวงไก่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่
โอ้โห
ยังค่ะยังไม่หมดค่ะ
อ่า
วันนี้พี่ขอแนะนำเมี่ยงเชื่อมสัมพันธ์เป็นเมี่ยงยืนกินค่ะ
อ่า แบบนี้ผมต้องยืนกินไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ทำไมต้องยืนกินคะเนี่ย
เพราะว่ามันจะทำให้เราทานได้เยอะนะคะ
อ่
อ๋อ
และที่สำคัญถ้าเอาขำๆคือโต๊ะพี่มัน
า
อ่า
สูงถ้านั่งก็จะมองไม่เห็นลองดูน่าทานนะคะ
อ่าเชิญพี่จอยนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
จอยค่ะในมือนั่นคือห่อแล้วเหรอคะ
นี่ค่ะเมี่ยงค่ะ
ห่อแล้วขอลอง
อืม
เมี่ยงปลากระพงนะคะใช้สมุนไพรเยอะเดี๋ยวพี่จะทำให้ทุกท่านเลย
ชิม นี
โอ้ยขอบพ่ระคุณครับขอบคุณ
ต้อง
สมุนไพรไทยหมดเลยนะคะ
เราทานแล้วได้ประโยชน์
ดีๆทั้งนั้นเลยอะได้ประโยชน์
แล้วใช้น้ำจิ้มสามรสรสเด็ดและตัวปลากระพงเราก็ใช้แต่เนื้อไม่มีก้างนะคะ
ครับ
อร่อยทุกเมนู
ดีใจค่ะ
อร่อยใช่ค่ะ
เลยอะ
ดีใจที่น้องๆชอบค่ะ
เราเลือกไม่ผิดสักเมนูเลยคือแบบอร่อยมาก
นี่ทุกคนเห็นผมแต่งตัวแบบนี้ให้ทายผมจะพาไปไหน
อืมพาไปขี่ม้า
ไม่มีม้านะแต่มีหมูเพราะผมเนี่ยจะพาไปสวนผักปากช่องครับเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรมีกิจกรรมทั้งของกินและของฝากด้วย
โอ
เหมาะกับพวกคุณเลย
้ นี่ชอบของกินนี่ชอบของฝาก
ชอบของฝากนี่ชอบทำอะไรคะ
อ่า ชอบทำสวน
เออ
หุย
ไปเลยไปค่ะ
ไปกันเลยไหมไปไปเย้
ไป
พักกันสักครู่ช่วงหน้าที่สวนผักปากช่องจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆให้เหล่าพิธีกรทำกันบ้าง แอบกระซิบค่ะว่าเชฟบุชเขาลงมือทำอาหารให้สองสาวชิมด้วยนะ ห้ามพลาด
ขออีกอันนึงได้ไหมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เราจะเอาไข่ไปทำอาหาร
ไม่กล้าแล้วว่าทุกคน
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
และตอนนี้นะคะเราถึงที่สวนผักปากช่องแล้วค่ะบอกเลยว่าเดินทางจากโรงแรมมาคือแป๊บเดียวประมาณ30 นาทีก็ถึงแหละ
ครับผมและที่นี่นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้การเกษตรไม่ว่าจะเป็นทำปุ๋ยเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกผักออร์แกนิกด้วยครับผม
อืม ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกเรา3คนเลยนะคะน่าจะสนุกมากจริงๆแล้วหลังจากทำกิจกรรมเสร็จนะคะยังมีให้ช็อปต่อด้วย
โอ้โห
อยากรู้
ไหนๆก็อยากรู้แล้วใช่ไหม
ไปไหม
อยากรู้งั้นไปดูโซน
งั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า
ครับ
แรกโซนสัตว์
เออไปกันเลยค่ะ
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เสกเจ้าของที่นี่ใช่ไหมค
ครับ
ครับผม
ะ พี่เสกทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังปรับคอกให้น้องอูดอีทครับ
ครับ
ตัวไหนชื่ออูดอีทคะ
อูดอีททั้ง3ตัวเลยครับ
อ๋อเหรอเห็นตรงป้ายเขียนว่าอูดอีทผลิตปุ๋ยเหรอคะ
ครับผมเราจะ ได้
ผลิตยังไงอ่ะ
ผลิตปุ๋ยยังไงก่อนอื่นต้อง เอาผักให้น้องอูดอีทก่อน
อ๋อนี่ของเขา
ใช่ครับพอทานเสร็จแล้วถึงจะผลิตปุ๋ยได้
ผมเริ่มเดาถูกแล้ว
เมื่อเขาทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับน้องๆก็จะมีทั้ง มูลก็คือทั้งอึทั้งฉี่นะครับก็จะไปอยู่ในแกลบที่เรารองพื้นไว้ เสร็จแล้วเราก็จะมีพ่นจุลินทรีย์จุลินทรีย์ก็จะไปย่อยสลายพวกมูลเขาฉี่เขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยเราก็นำไปหมักเพื่อไปทำเป็นปุ๋ยหมักเป็นอาหารพืช อินทรีย์ที่เราปลูกในฟาร์ม
เป็นปุ๋ยธรรมชาติ
ถูกต้อง ครับเห็นไหม
นี่เขาเป็นพนักงานใช่ไหมคะเนี่ย
พนักงานครับนี่คอยรับแขกด้วยแล้วก็ผลิตปุ๋ยด้วย
พนักงานคนนี้กินเยอะมากเลยนะคะ
จริง
นี่เขาบอกว่ากระต่ายเลี้ยงเพราะว่าเหมือนเป็นแผนกกำจัดวัชพืชในสวน
กำจัดวัชพืชนะครับก็คือจะมีพวกเศษผักหรือว่าเศษหญ้าที่อยู่ในฟาร์มเราก็จะถอนแล้วก็มาให้น้องๆวัชพืชที่อยู่ในสวนเราเด็ดมาปุ๊บนี่เรียบร้อยครับ นางก็จะจัดการ แบ่งกันกินเรียบร้อย
จริงๆที่นี่ถ้าเด็กมาคือต้องชอบอ่ะเพราะว่า
ถูกเลย
คือโอ้โหกิจกรรมให้อาหารสัตว์เยอะแยะไปหมด
วันหนึ่งน้องฟักไข่ได้กี่ฟองคะ
1ตัวต่อ1ฟองต่อวัน
1ตัวต่อ1ฟองเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเขาฟักได้ถึงแบบเหมือนสมมติแบบโตแค่ไหนถึงจะเริ่มออกไข่แล้วก็ออกไข่ไปจนถึงอายุแค่ไหนอะคะ
การที่ไก่กว่าจะไข่เนี่ยฮะต้องเลี้ยงอยู่ประมาณ2เดือน
อ๋อ
นะครับ2เดือนพอเข้าเดือนที่3ปุ๊บก็จะเริ่มให้ไข่ และสามารถผลิตไข่ไปได้ถึง2ปี
อ๋อ
อันนี้กำลังไข่เลยเราก็สามารถค่อยๆเอื้อมแล้วก็หยิบไข่ออกมาได้เลยนะครับ
ขอหน่อยนะ ขออีกอันนึงได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนี้จะเอาไข่ไป
ไม่กล้าแล้วอ่ะ <laughs> อันเดียวพอใช่ไหมลูกอุ้ยยังอุ่นๆอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชม
ออกเลย
เฮ้ยมันอุ่นๆเลยอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
พอเหอะ จะเอาไปทำกับข้าวไหมเนี่ย
โอ้โห
นี่ฉันได้มาอันเดียวอ่ะ ปากไปอีก1 2 3 4
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ถ้าซื้อแพ็กเกจเข้ามานะครับเราก็จะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ทำ
ค่ะ
อ่า
อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้โดยเฉพาะเด็กๆสามารถที่จะนำไป
ค่ะ
เพาะเมล็ดพันธุ์แล้วก็
ทำเองที่บ้านได้
ทำเองที่บ้านได้ด้วย
ฮัลโหล
เราก็จะผสมจน
มา
ทุกอย่างเข้ากัน
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะเปิดออกเสร็จแล้วต้องหมักทิ้งไว้ประมาณ1 เดือน
โอ
อืม้
ระหว่าง
หนึ่งเดือน
1 เดือน
นานอยู่นะ
ในระหว่างกระบวนการหมักเนี่ยก็จะเกิดความร้อน
ค่ะ
ซึ่งจุลินทรีย์จะเป็นตัวเข้าไปย่อยสลาย
ครับ
วัสดุต่างๆ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดเป็นอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมรวมทั้ง
ครับ
ก็ครบแร่ธาตุเลย
ธาตุอาหารรอง ครบเลย
โอ
นะครับ
้
ไม่น่าล่ะต้นกล้าถึงแบบว่าภายใน15 วันนางได้กินแบบเต็มที่
โตเลย ใช่
ใช่
มาก
อย่างนี้คือเราก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเลย
โอเค ไม่ต้องเลย
ครับผม
ธรรมชาติ100%
โอ
โอ้โหถึงเวลากินสักทีนะ
้
จริงค่ะเพราะว่าท้องร้องแล้วโอ้โ
นี่
โห
ห
เต็มเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มีอะไรให้กินบ้างคะ
วันนี้มีผัดหมี่โคราชค่ะน้ำพริกปลาทูค่ะ
ครับ โอ้นี่ของโปรดสาวๆกันเลยนะเนี่ย
อือหือ
ค่ะค่ะ
แล้วอันนู้นจะใช่ไหมคะของบอกว่ามียำ
อืม
pork chop
ใช่ค่ะ
อ่า
ไหนๆวันนี้เรามีเชฟมาคนนึงช่วยเอาไปเป็นแบบพ่อครัวด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ดีไหม
อ่า
ส่วนเราสองคนทำอะไรดี
จัดจาน
จัดจานดีไหม
ได้ได้ได้มาเดี๋ยวผมขอเข้าไปหน่อย
ไปดีกว่า
เดี๋ยวเราจะใส่โรสแมรี่นะครับเมื่อกี้คุณพี่เขาไปเด็ดมาจากในสวนให้ผมเลยครับเขาก็จะเพิ่มความหอมนะครับให้กับตัวหมูของเรา
และอาหารที่พวกเราทำนะคะก็อยู่บนโต๊ะนี้แล้ว
โอ้โห
โอ้ยเก่งมากเลยอะทำได้ไงอะ
จริง เราสองคนคือแบบที่สุด
จริงไม่งั้นมันจะไม่ดูน่ากินขนาดนี้
ไม่ออกมาแบบนี้
ฮะอะไรนะ
ฮะอุ้ยหิวกินดีกว่า
อมอ๋อโอเคโอเคโอเค
กินนะคะเริ่มเลยนะคะลองชิมทุกอย่าง
ได้เลยครับลองชิมเลย โอ้โหท่านผู้ชมครับเราเนี่ยช็อปกัน3คนเต็มไม้เต็มมือเลย
จริงค่ะมาถึงที่นี่แล้วเราก็แบบว่าต้องมีของไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่และที่นี่นะคะก็เปิดทุกวันเลยคุณผู้ชมมากันได้นะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆมาเนี่ยรับรองว่าถูกใจแน่นอนเพราะว่าเรา3คนนี้ยังเพลินมาก
ครับ อืม
มีทั้งน้องหมูอุดอีดใช่ไหม
โอ
ค้รับ
แล้วยังมีแบบไก่มีกระต่ายน่ารัก
มีกระต่ายด้วยน่ารักมาก
ใช่และที่สำคัญนะเราได้เรียนรู้การปลูกผักด้วยนะฮะอืม
เอออันนี้สำคัญจริงๆนะสนุกด้วยเออต่อไปนี้ก็คือปลูกผักเป็นแล้วเออ
มีประโยชน์มากเลย เออ
มาได้ทั้งครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ครับและ
คนที่แบบว่าผู้สูงอายุ
ท่านผู้สูงอายุก็มีทางเข็นวีลแชร์ได้เลยสะดวกเลยครับผม
โหกว้างขวางมากสะดวกมากจริงๆค่ะ
วันนี้สนุกมากแต่ว่าต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะส่วนครั้งหน้านะคะจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามให้ดีเลย
เย
คร
ค่ะ
้
ับ
ไปกันเลย
ไปกัน
เดี๋ยว
ฮะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์
อ๋ออ๋อ
บูชทำไมเป็นคนแบบนี้จ่ายตังค์ก่อน
เฮ้ยคุณ นำผม
จริงทำไมพูดแบบนี้
โอ
เออ
มาพี่คะ
้ หน้าฉันไปใหญ่เลย
ใช่ มาเดี๋ยวผมสแกนก็ได้
วันพรุ่งนี้พิธีกรยังอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ จะพาไปชมไร่องุ่น ชิมอาหารอร่อยและถ่ายรูปสวยๆ จะมีที่ไหนบ้างรอติดตามกันนะคะ
แซ่บ พลาซ่า